สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องทรายจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก่อนที่จะมาเจอพบเจอแม่มดออนไลน์ในวันนี้นะคะ ตัวน้องทรายเองนั้น ตายแล้วฟื้นนะคะ ตายแล้วฟื้น คนที่ตายแล้วฟื้นร่างกายจะอ่อนแอมาก นะคะ อ่อนแอมากแล้วก็ เพลียล้ากว่าจะฟื้นหรืออยู่ตัวได้นะคะ ก็มีวันหนึ่งได้เอามาพบกับแม่มดออนไลน์นะคะ ธุรกิจแม่มดออนไลน์ นะคะตัวน้องทรายเองตายแล้วฟื้นมาพบเจอโรคอีกโรคหนึ่งก็คือโรคไวรัสตับอักเสบบี ต้มยากินก็ไม่หาย หายแต่ชั่วครั้งชั่วคราว สักพักหนึ่งเป็นยาที่ว่าเป็นยาหม้อนะคะ ยาหม้อ หายไปปีหนึ่งเวลาเราทำไม่ได้พักผ่อนหรือทำงานหนักอย่างเงี้ย เราก็กลับมาเป็นอีก คนข้างนอกก็ไม่รู้ว่าเออร่างกายแข็งแรงแล้วทำไมออดออดแอดแอดเป็นนู่นเป็นนี่อยู่เรื่อยแต่จริงๆแล้วตัวเราเราจะรู้ตัวเราดีนะคะว่าทำไมอ่ะ ร่างกายเราเป็นอย่างนี้ ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้หลับไม่ได้นอน อย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ ร่างกายน้องทรายจะเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะแล้วไวรัสอักเสบแทรกซ้อนมาอีกต่างหาก มีอยู่วันหนึ่งตัวน้องทรายเองอ่ะ มาเจอพบเจอกับแม่ธุรกิจแม่มดออนไลน์ น้องทรายเดินไปตลาดนัดไปซื้อกับข้าวนะคะ ไปซื้อกับข้าว น้องทรายจะไปซื้อทุเรียน น้องทรายจะไปซื้อทุเรียน ทุเรียนเยอะแยะทำไมไม่ซื้อ ไปซื้อที่ ร้านพี่สมจีดนะคะ ไปซื้อแต่พี่สมจีดเขาบอกว่ามีอยู่แค่ลูกเดียวแล้วลูกดิบด้วย แล้วน้องทรายบอกว่าก็จะเอา โอ้จะเอาดีไหม มันดิบ น้องทรายว่าได้ เอาได้ กูอ้วนจังเลย น้องทรายบอกว่ากูอ้วนจังเลย แต่พี่สมจิตบอกว่ามีตัวช่วยนะ คืออะไร น้องทรายอ่ะค้นหาตรงนี้มานานนะคะ น้องทรายทานยา ระบายอื่นๆจากท้องตลาดนะคะ มันก็ไม่ได้ผล ทำให้เราบิดเจ็บบิดปวดมาก เพราะเป็นคนที่ว่าธาตุหนักมากค่ะ แล้วได้มาเจอกับแม่มดออนไลน์ไฟเบอร์นะคะ น้องทรายก็เลยบอกว่า พี่สมจิตบอกว่าให้เอาไปเลย ซองลองชิมดูสักสักซองหนึ่งซิ น้องทรายบอกว่าไม่เอา น้องทรายจะเอาเป็นกล่อง ผลสุดท้ายน้องทรายเอาเป็นกล่อง ได้ทานนะคะ ได้ทาน ทานไปแล้วครั้งเดียว ทานน้ำตามเยอะๆนะคะ เหมือนเราได้ทาน ผักห้ากิโล น้องทรายสะดุดตรงว่าคำว่าเจ ตัวน้องทรายเองถือศีลกินเจตลอดชีวิต ทั้งครอบครัวนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือทำให้น้องทรายเปิดใจด้วย หลายๆอย่างที่ว่ามีกรดเหล็กอีกต่างหาก นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้ลำไส้เราสะอาด ตื่นขึ้นมาน้องทรายรู้สึกว่าน้องทรายอ่ะถ่ายผิดปก เป็นปกติไม่ผิดเวลา นะคะ แล้วก็ทำรู้สึกว่าร่างกายเรากระปี้กระเป๋า ร่างกายเราจะไม่เหนื่อยและไม่อ่อนล้า อันนี้ซองแรกนะ ซองแรกอ่ะ มีผลประโยชน์ขนาดนี้ ซองแรก ได้คุณค่าสารอาหารเยอะกันขนาดนี้นะคะ อ่ะ หลังก็ยังเจ็บอยู่นะ ไม่ใช่ว่าหายนะคะ ไวรัสตับอักเสบเนาะ เพราะเวลา เนี่ยปีหนึ่งน้องทรายจะซื้อยามาต้มครั้งหนึ่งนะแล้วต่อไปเข้า ซองที่สอง นะคะทานอีกทานอีกนี่น่าเล่าสู่กันฟังเนาะทานอีกผลสุดท้าย เอ๊ะ ทำไมเราลุกเร็วแล้วทำไมเราก็ปี้กระเป๋าแล้วทำไมร่างกายเรามัน มันรู้สึกว่าดีอ่ะมันไม่เจ็บอ่ะเราทานอะไรฮึเราก็นั่งคิดเนาะอ๋อเราคิดออกแล้วเราทานตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะทานทานตัวนี้เท่านั้นเองไฟเบอร์แม่มดออนไลน์นะคะน้องทรายก็เลยเปิดใจมาทานตัวนี้ขับล้างลำไส้เลยมานั่งศึกษา ตัวไฟเบอร์ตัวนี้ว่ามันดีแบบไหนเจแบบไหนเจเคร่งหรือเปล่าเพราะตัวน้องทรายทานเจกันทั้งครอบครัวเนาะ ถึงบอกว่าโอ้โชคดีมากเลยถึงคนโบราณกล่าวว่ามีบุญสัมพันธ์อยู่ไกลพันลี้ยังได้พบหน้าไร้บุญสัมพันธ์อยู่ต่อหน้ายังไม่ได้พบเจอคิดว่าน้องทรายก็เป็นคนมีบุญนะที่ได้มาเจอตรงนี้ได้ต่อชีวิตน้องทรายได้อีก นะคะได้ต่อชีวิตน้องทรายหรือต่อชีวิตครอบครัว ให้น้องทรายได้สร้างบุญสร้างกุศลได้ฉุดช่วยพี่น้อง ได้มาเอ่อ เป่าประกาศ นะคะว่ามีของดีอยู่ในโลกมนุษย์นี้อีก ได้มาทำงานจริงๆจังๆฉุดช่วยกายสังขารของคนในทางธรรมน้องทรายก็ต้องฉุดช่วยในจิตญาณควบคู่กันไปน้องทรายไม่ผิดหวังเลยค่ะที่ได้เจอแม่มดออนไลน์นะคะ ตรงนี้ ถ้าคนไม่รู้ ไม่เข้ามาสัมผัสไม่ลองชิมเองไม่ลองกินเองหรือไม่มาเปิดใจนะคะจะไม่รู้เลยว่า ของของเขาของของแม่มดตรงเนี้ยดีแบบไหน